เฮล lo ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ปอฟุตป r รินนะคะในเอพิโซดที่3กับปาปอ react จ้า่เ <t aps> <t aps> กี้เนี่ยไฟดับเหมือนฝนจะตกไงแล้วมันดับไปแบบสักพักเลยอ่ะแล้เราก็บอกโหเซ็งมากอะ่ะจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำก็เล่นโทรศัพท์เลื่อนปีดไปเลื่อนปีดมาจนมาเจออยู่คลิปอยู่คลิปหนึ่งคะ่ะเป็นคลิปที่หน้าปกเขาบอกทำตัวแบบ ตัวหนังสือเด่นมากอ่ะน่าสนใจมากเขาเขียนไว้บอกว่าวังวนเวอร์ชั่น30ศิลปินแล้วก็เขียนว่า11ล้านวิวว้น่าสนใจนะทีนี้ก็เลยอ่านนิดนึงเถอะชื่อคลิปนะคะเขาบอกว่าฉลอง11ล้านวิววังวนวันวันเวอร์ชั่น30ศิลปินก็คือชื่อเพลงชื่อวังวนของศิลปินที่ชื่อวันวัน วังวนของวันวันวังวนของวันวันวาวววังวนของวันวันค่ะ description เขาบอกว่าเนื่องจากว่าวังวนเนี่ยครบ11ล้านวิวในวงเล็บนะในวงเล็บจริงๆยังไม่ถึงหรอกที่เกียดรอแบบนี้ก็ได้ แต่ถามว่าชอบไหมชอบชอบแบบนี้ชอบเดี๋ยวคาวหน้าเดี๋ยวฉันฉลองบ้างดีกว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยแต่บุกกระทะฉลอง11ล้านซับลวงหน้าไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเพลงกันดีกว่าว่า30ศิลปิน ที่จะมาแบบว่าโคบเวอร์เพลงเขาเนี่ยเฮ้ยมันจะบอกว่ามาได้ครบอย่างนั้นเลยเหรอแล้วถ้ามาจริงๆครบ30มสิบสินจริงๆอย่างที่เราพูดเนี่ยคือแบบวีดีโอนี้คขาจะเลอค่าเลยอ่ะคือแบบคุ้มมากเลยอ่ะคุ้มค่าในการแบบเข้าไปดูมากเลยนะไปดูกันจ่ะทิกแล้วน,นะหนึ่งสองสามไม่มาว่ะเอาใหม่อ่าโอเค มาละจ้าสิบเอ็ดล้านวิวล่วงหน้าจ้าเพราะมีความรักอ่าอันนี้เจ้าของเพลงฉันเลยเป็นคนที่อ่อนแอก็เพราะนะออริจินอลต้องพบกับความอ๋ออ๋อตัวใจแล้วอ่ะโอเค อันนี้ก็เหมือนกันฟังเสียงดิแล้วหน้าตาอินเนอร์มาสัน่าเข้าใจไงรวกไปรากอันนี้ก็ กลับไม่เคยเลี้วสั่วันมันไม่เข้าใจทำไมสุดท้ายก็ยังไปรักเธออุยอุยเนี่ยหนุ่มกันชัยก็ว่ะอุยหัวใจก็ ออนันเนี้ยโทษจะเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาเลยจะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเราจะเลิกเอาใจไปเที่ยงให้เจ็บในปวดร้าวอ่ะอ่ะต่อไปปีฝังก โอ้ยยอมไปพวกนี้เงว่ะอิสว์พูดไม่รู้เรื่อ้พูดแมบซะเร็วเลยไม่าอีจะต้องเป็นคนที่เ็นต่อจานนี้ไปโอ้ตาย เหมือนเที่รกันคิดจนลืมเาไหมเมือนอันนี้ก็เหมือนมากเหมือนมากชหเยไมข้าใจทำไมโอ้โหแน่จริงโยนฟิกเดะแน่จริงเปล่าต้องมีอาชนีวสานต้องมียนฟิกนะ โอ้ยโซโซโลโซโลโซโลเก่งจังเหมือน้วยอะแั่เป็นเพลงเขาด้วยอะเด็กสมัยนี้ใช่อกแล้วยนดไปโอยน่ารักเอาของคนโคเวอร์มาทำด้วยน่ารักจัง อ้าวันวันเพี่งจะบโวยามวาฮ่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 นฮ่าฮ่นฮ่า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 ฮ่นฮ่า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 ฮ่นฮ่าฮ่า่า่ฮ่่่ ยอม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 แต่คิดจะเริ่มเท่าไรต้องมาสักวันมันไม่เข้าใจทำไมสุดท้ายก็ยังไปรักเธอ แต่ยังไม่พบสามสิบเลยนี่ยังมีอีกแหมยังก็มาเวลมีฮิตเต้นสี่นะจ๊ะก็พบเปนอีกเช่นกคยนะครับใช่เหรออากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแวะฟังเพลงวังวนจากพวกเราวันวันก่อนนะครับไันรัใจไปรักคนที่ไม่รักเราแล้วล่ะค่ะฉั่รักใจไปรักุย คนไม่รักเราเ่อะไหมโคตรเหมือนพี่อะเนี่ยพูดสามคำใจไปรักนุ่มๆแบบเนี้ยนนะจ๊ะนะคะแต่พี่อะกลัวหนูจะรักพี่ยังเลยคะโคตรพิษติ๊กอะรักหนูนะคะว้าอุ้ยเล่าเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเราอีโง่น้องนะอันความเจ็บความช้ำอย่าให้เกิดในเมืองทิพย์ โอ๊ยสุดยอดสุดยอดทำได้ไง,ไงวะขออนุญาตอวยยศให้กับคลิปนี้เลยค่ะมันมาก30ศิลปินมากันครบแบบโหโ,หโหคตรคุ้มอะ่ะดูคลิปเดียวนี้แบบอิ่มลมเข้าท้องมากแน่นแล้วเนี่ยวันเลาะจะนปวดท้องไม่ไหวแล้วมันมากจริงๆค่ะ แล้วถ้าทำแบบว่าอินเนอร์เขามาเต็มอะเห็นปะที่สำคัญไม่ใช่แค่อินเนอร์นะคือรายละเอียดรายละเอียดของแต่ละศิลปินที่เขาหยิบยกออกมาเออเอามาเล่นเนี่ยค่ะคือแบบมันเป็นจุดเด่นที่เราเห็นแล้วบอกรู้ว่าต้องใช่ศิลปินคนนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ําเสียงหรือว่าดนตรีอะไรเงี้ยคือแบบเก็บรายละเอียดดีมาก<ๆ>เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนนั้นจริงๆนะตอนนั้นไงเออมันเลยสนุก สนุกบางๆจริงๆค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณวงวันๆด้วยนะคะแล้วคุณรู้ไหมว่าอ๋สวรรค์นในการรีแบบนี่แหละคะ่ะในการที่จะบอกว่าทํา Co ป y ี้ให้เหมือนเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสามารถสร้างสารรค์งานสิ่งดีๆอย่างอื่นได้เราจะบอกจุดน้องเพยให้เพยร้อได้คุณก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากที่ก๊อปปีค้คนอื่นได้เหมือนแบบนี้ ึ่งเห็นไะมอเ,เป็นออนิจินอลเพรว่าน้องหวังวนวันๆนเนี่ยเขพร้องเพราะได้ <S <S นะขอชื่นชมเก่งมากๆเก่งมากๆเก่งมากๆเราก็ติดตามคุณแล้วนะยังไงก็ขอให้สร้างผลงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะอย่าลืมติดตามน้องๆเขาด้วยนะคะกับวันวันแบนเรียนเรติดตามน้องแล้วเัียนไปเรืม กดติดตามเขานะพอคิดกินที่ตอบโลโก้เป็นรอยเท้าสีชมพูเนอะรักอย่าลืมนะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะติดตามเผื่อว่าจะมีแบบว่าคลิปอะไรดีใหม่ๆคลิปดีไม่แน่ใจว่ะแต่คลิปใหม่ๆเออมานะโอเคนะยังไงก็เราติดตามแล้วก็เดี๋ยวกดกระดิ่งเอาไว้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมี รีบใหม่มาก็จะได้บอกว่าเออมาสนุกมาพูดคุยห,หากันแบบนี้อีกนะคะสําหรับวันนี้ก็ปอก็คงต้องลากันไปแล้วนะคะก็ขอจบ EP ที่3แต่เพียงเท่านี้นะคะสําหรับวันนี้ไายแล้วเดบลาแล้วกับวันวันเวอร์ชั่นวังวนไม่ใช่วังวนของวงวันวันเออสวัสดีจ้า วังน้ำบนสายชนบนเชียวเป็นเกลียวหรือนอืม,อม,อม,อมไม่ใช่เหรอ,อเนียบอายุเลยว่ะ